สวัสดีค่ะ มาพบกับแตนกรรณิกา Channel นะคะ วันนี้แตนจะมาทอดขนุนจ้า ขนุนทอดกรอบใส่เนยเค็มนะคะนี่แตนได้ขนุนมาแบบว่ามันก็ไม่ไม่สุกนะคะ จะเป็นแก่แล้วอะค่ะ แต่ว่ามันยังไม่สุก ก็แตนก็จะเอามาทอดค่ะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ เหมือนเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็ทอดเอาไปทอดเลยค่ะ ทอดให้แบบกรอบเหลืองเลยนะคะ แตนจะใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงมากก็จะทำให้ขนุนของเรามันไหม้นะคะ แตนก็จะใส่ใบเตยด้วยนะคะ เพิ่มความหอม แล้วก็จะใส่เนยเค็มค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักออกเลย แล้วเราก็จะมาทอดส่วนที่เหลือนะคะ แล้วก็จะทอดเหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่ใบเตยแล้วก็ใส่เนยเค็มลงไปนะคะ แตนก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ ให้กรอบนะคะ เหลืองกรอบนะคะ กินเพลินๆค่ะ กินแบบว่า กรอบๆอร่อยๆ แต่ถ้าใครไม่มีเนยเค็มแล้วก็ใช้เกลือได้นะคะ เกลือละลายน้ำนะคะ เกลือละลายน้ำก็ใช้ได้เลย ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้เนยเค็มนี่มันก็จะมีกลิ่นหอมด้วย นี่ค่ะเราก็จะได้ขนุนทอดกรอบประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แตนด้วยนะ พบกันคลิปหน้าค่ะ